สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ MEMY BMW SALES อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาชม BMW X1 นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะคะสำหรับพวกเรานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 นะคะ 190 แรงม้านะคะ แรงบิด 400 นิวตันเมตร นี่เลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะนี่มาดูที่ตรงข้างหน้าก่อน ก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ เน้นตกแต่งให้ดูเรียบหรูนะคะ นอกจากนี้นะคะยังจะได้เป็นในส่วนของกระจังหน้าใหม่นะคะ ที่มองดูแล้วเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ เขาก็มีการปรับโฉมมานะคะ ซึ่งตัวนี้ทำให้ไฟของเรานะคะ ดูมีมิติมากขึ้น และนอกจากนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของซุ้มล้อค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อนั้นนะคะ ก็เป็นลาย wide spoke เหมือนเดิมนะคะ เป็น BMW เป็นล้อที่ได้รับการรองรับจากทาง BMW ค่ะ Continental นะคะ ตัวนี้นะคะขอบยาง 18 นะคะ นี่ล้อสวยมาก เป็นยางเรเดียนนะคะ ไม่ใช่ยางรันแฟตเนาะ ข้อดีของยางตัวนี้นะคะ ก็คือมันจะทำให้ตัวยางเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้นนะคะ เวลาที่ขับไป โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ข้างในกันค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ Comfort Access นะคะ ถ้ามีกุญแจก็สามารถเปิดหรือล็อกรถได้เลยนะคะ นี่ เราจะมาดูที่การตกแต่งค่ะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะ เป็นทริมลายไม้ สวยมาก สีเบาะเป็นเบาะมอคค่านะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นสไตล์เน้น luxury นะคะ หน้าจอมีเป็นหน้าจอ iDrive แบบทัชสกรีนแล้วนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะที่สำคัญเลยนี่เลยนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ หัวเกียร์ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ BMW X1 อยู่นะคะ มี Head Up Display ด้วยนะคะ และตัวหน้าจอนะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นดิจิตอลด้วยค่ะ นี่โอเคสำหรับด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าพื้นที่กว้างมากนะคะ ตัวนี้ พื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ บอกเลยว่ากว้างจริงๆนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีแอร์มาให้ด้วยนะคะ นี่ สวยมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ด้านหลังค่ะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ถ้ามีกุญแจนะคะ เราก็สามารถเตะเปิดได้นะคะ แต่มีตัวนี้ตอนนี้ไม่ได้อยู่กับกุญแจเนาะเราก็เปิดด้วยมือได้ โอเค ในส่วนของด้านหลังนี้นะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะมากค่ะลูกค้า ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้นะคะ เราสามารถที่จะถอดออกได้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้ตามการใช้งานของลูกค้าเลยคือ 40 20 40 นะคะ แล้วก็จะมีช่องเก็บล้ออะไหล่ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ สำหรับ BMW X1 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่เราขายดีมากจริงๆแล้วขายได้ทุกเดือนเลยนะคะ ด้วยดีไซน์ที่ออกแบบมาอย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ไม่แรงเลยนะคะ ราคาเพียง 2,359,000 มาพร้อมกับแพ็กเกจ BSI Standard นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้แพ็กเกจ BSI Ultimate นะคะบำรุงรักษา 5 ปีเนี่ย ลูกค้าก็จ่ายเงินเพิ่มแค่ 80,000 บาทนะคะ และสำหรับที่ใครไม่อยากจะจ่ายเงินสดนะคะ สามารถรวมเข้าไปในราคารถได้นะคะ หรือสามารถเอาไปไว้ในยอดจัดก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมีในส่วนของ การเช่าซื้อแบบต่างๆนะคะ ลูกค้าที่สนใจแบบไหน สอบถามมี่มาได้เลยนะคะ
สำหรับท่านใดที่สนใจรถ BMW ติดต่อมิมี่มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ